พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง วิถีคนวิถีควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงควายแล้วสร้างอาชีพได้พร้อมนะครับบ่แม่นว่า สิเลี้ยงไป เฮ็ดแต่แนวอื่นนะครับวันนี้เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ รับจ้างไถไร่นะครับนี่ไถเบิกมันไถลองมัน ได้เบิดนะครับนี่วิถีคนวิถีควาย นี่นะครับกับบ่รบกวนเพิ่นพี่น้องครับแต่ว่าไทยไปนำ นะครับเป็นผู้ลุงนะครับ ยังใส่วิธีแบบเดิมๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่าเราว่าพ่อได้ควายให้ให้ควายออกกำลังกายนะครับแต่ว่าอ้วนดีนะครับจักปีเราผู้ลุงควายตัวนี้
สองปีกว่า
สองปีกว่าเฉียวล้นไป เฉียวนมนะครับความสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเนาะผู้ลุงเนาะ ควายผูนะครับแต่ว่าไข่ใหญ่ๆนะครับบุญ บู๊ยเป็นไงพี่น้องเฮา นี่เอางัวแล้วติผู้ลุงงัวแล้วไป ทั้งงัวนะครับนี่ เป็นไงพี่น้องเฮานี่นี่ อันนี้สั่งสั่งตรงมานะครับงัวก็ใส่แรงงาน อ่าอยู่กับบ้านนี่แหละพี่น้องเฮาแต่ว่าคนนี่สั่งตรงมาจากโซมาเลียนะครับ มาจากประเทศพุ่นเลยพี่น้องเฮานี่ มิสเตอร์โซนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายให้พี่น้องดูเบิ่งดูอยู่ดอกครับพี่น้องเฮานี่แต่ว่า เป็นงัวนะครับตัวนี้งัวอ้วนตึ๊บนะครับเพิ่นบำรุงดีนะครับ แล้วไปอ่ะนี่แล้วสิ ฮะ ที่ที่ที่ ไถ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 อยากใส่ไปใส่ ไถบ่ไถอีกบ่ มาไหมมันตื่นผมเตี๋ย นี่นะครับ วิธีแบบดั้งเดิมคือ อ่าแหกหน้าขวัญเพิ่นก็ใส่งัวนี่แหละพี่น้องเฮาพระโคนี่แหละครับ บู๊อันนี้สั่งตรงมาจากโซมาเลียเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไล่ละจักบาทได้ สองร้อยพี่น้องครับไล่ละสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับไถไถเบิกไถกบราคาเดียวกันเตี๋ย ถ้าไถเบิกจังซี่นี่ราคาเท่าไหร่นี่
เบิกสองร้อย
ไถเบิกสองร้อยถ้าไถกบเด้ ถ้าไถกบมันถ้าไถกบมันไถกบรองอ้อยนะครับเพิ่นเอาร้อยแปดสิบนะครับนี่ไร่ละนะครับตีเป็นไร่ละ เป็นไงพี่น้องเฮาหูเชื่องดีนะครับ อันนี้เป็นงัวที่เห็นเลี้ยงอยู่ นี่แต่น้อยนะครับเพิ่นฝึกแต่น้อยเลย เป็นไงพี่น้องดีป่ะ นี่สวยงามนะครับ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าดราม่านะครับบ่ต้องดราม่ากันนะครับบ่ต้องว่าอ่าคืออันนี้มันเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ ผู้มีเงินมีคำผู้ที่ใส่รถใส่หยังกะใส่ไปแต่ว่าความสะดวกสบาย เกี่ยวกับการไถ นะครับมันสบายแล้วกันอันนี้คือรถเขามาไถบ่ได้นะครับ โอ้จุดปลาผมตัวนี้ <laughs> เป็นไงพี่น้องเฮางัวกับควายนะครับยางน้ำกลนกันไปเลย หูดีนะครับเชื่องดีแล้วพี่น้องเด้อ อู้โผดอีหลีนะครับ นี่พาพี่พาน้องมาเบิ้ง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วสร้างอาชีพให้เจ้าของได้นะครับ ก็คือเพิ่นรับจ้างนะครับแถวใกล้ๆนี่ ถ้าเป็น ไถเบิกมันนะครับ ไถเบิกมันไถเบิกอ้อยไถ อ่า อย่างต่างๆก็มีรายละเอียดของเพิ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นรับรายละสองร้อย แล้วก็ ไถกบนี่ ไถกบนี่รายละร้อยแปดสิบนะครับ นั่นเห็นบ่งัวเพิ่นปลดล่ะ นะครับแล้วแล้วนะครับนี่ แล้วแล้วแล้วเหลือข้องหนึ่ง เบิ้งสิพาพี่พาน้องเบิ้งคักๆนะครับ ห้าบักลามา เดี๋ยวผมยืนไกลมันหด นี่นะครับเป็นพ่อลุงนะครับเป็นลุงผมเนี่ยแหละพี่น้องเฮา ควายนี่เฮาใส่เพิ่นไถตั้งแต่ยามแลง แดดร้อนๆเนาะพ่อลุงเนาะ แล้วก็ยามเช้านี่เฮาไถแต่เด็กเนาะ ไถแต่เด็กนะครับบ่ให้ควายฮ้อนนะครับ แต่ว่าผมบำรุงดีเด้อพี่น้องเด้อควายอ้วนตึ๊บเลยนะครับ อันนี้พาพี่พาน้องย่างเบิ่งไถย้อนแสงจังหน่อยโอ้ ถ่ายย้อนแสงจังหน่อยเด้อ นี่นะครับเป็นวิธีดั้งเดิม โอ้ยแน่นอนบ่พี่น้องเฮา หูนะครับนี่คือเป็นฝึกได้ได้ทั้งงัวทั้งควาย ฝึกได้ดีบักคักนะครับ เชื่องเป็นที่หนึ่งเลยพี่น้องเฮาเนี่ย คันบอกหยุดนี่ยืนโซโล่เลยดิพ่อลุงนี่
หยุด ไป <coughs> ยืนไปใช้ก็ได้แล้วกินน้ำปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ได้ก็ได้ไกลเติบอยู่
โอ้โห
อ๋ออยู่หันละยืนอยู่หันละ
อืม อ่าก็คือเฮาสิเอาไว้ค่าไถจังซี่เลยบ่
ไม่ค่าไถ
สมมุติว่าเฮาอยากกินน้ำสิเฮายางไปกินเลยบ่
กินอะไรค่าไถนี่แหละ
อืม
ยืนอยู่หันแล้ว
อ้อหูคักพี่น้องครับเบิ่ง ควายสองปีกว่านะครับฟันน้ำนมพี่น้องครับนี่ สูงอยู่ในราวร้อยห้าสิบเนี่ยพี่น้องครับ
ท่านเลยเขียวโดนอยู่
เฉียวว่าทันได้โลนนะครับควายเกิดอยู่กับเพิ่นกับคอกนะลุงเนาะ
คนอยู่ของก็ค่อยลูกคอก
ควายลูกคอกเด้อพี่น้องเด้อ หูดีนะครับ แม่แม่มันพลุงเอาไปขึ้นไป
แม่เอาไปแล้ว
เอาไปเนาะเนาะ อันนี้นะครับที่ผมบอกดูๆนะครับเป็นควายอีพญาไส้เนาะ
ใช่
เป็นควายพญาไส้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือเพิ่นเลี้ยงปันลูกกันนะครับเลี้ยงปันลูกกันเพิ่นก็ได้ลูกมากสิแหละพี่น้องเฮา เนี่ย แล้วก็เอาแม่เพิ่นไปขึ้น
ขึ้นแล้ว
แม่เพิ่นไปขึ้นแล้ว
จะพร้อมลูกปันกัน
โอ้ได้ลูกสองตัวติพ่อลุงเอาตัวหนึ่งติ
ได้เปิดปี แบ่งแบ่งกันนะ
แบ่งกัน
ปีละ ออกมาตัวนี้ก็ให้ผู้นี้ออกมาตัวลูกไหนผู้นั้นอย่างนี้
โอ้ นี่นะครับ แน่นอนพี่น้องเฮานี่ ก็ที่ผมเว้าหาเพิ่นดูๆหรอครับ ที่เพิ่นใส่เพิ่นเป็นผู้เพิ่นเป็นนายหอยใหญ่โบราณนะครับอยู่กับบ้านนี่ครับพี่น้องเฮา เป็นพ่อของเสียปัญญานะครับ อ่าเป็นพ่อของเสียปัญญาเด้อพี่น้องเด้อ นี่
เออ
ไปยังไงบัดนี้ปลดปลดไถบ่บัดนี้
ทางคุณแล้วลอง
ปลดตั้งพุ่นลองมาบัดนี้ นี่พี่น้องครับเบิ่งยืน มันอ้วนดีดีพี่น้องครับ ควายประสันขึ้นข้อนะครับควายหน่อยอยู่ ควายนุ่มอยู่
นั่งมุมนี่ละ
มึงเนี่ย
สีดำ
กำลังสีดำนะครับควายกำลังสีเปลี่ยนสีพี่น้องครับ
เปลี่ยนสีปีนี้ละมันนี่ละ
อืม วิธีดังเดิมของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วกด ช่วงได้ก็อยู่
อืมหูหักบ่พี่น้องครับ อยู่โซโล่จังซี่ล่ะพี่น้องเฮาบ่แม่นน้อยนะครับตัวนี้ พอพอนี่เป็นของผู้ใดผู้ลุง พอนี่เป็นควายไผ พอเป็นของผู้ญี่ปุ่นบ่ มันของไผ
พ่อตัวไหนอ่ะ ของพ่อญี่ปุ่นเลยเว้ย
แม่นบ่
พ่อญี่ปุ่นเลย
ควายควายผู้ญี่ปุ่นตัวนั้นนี่สมัยตะกี้ขายไปเวียดนาม เก้าหมื่นห้าติเก้าหมื่นเจ็ด
มันเริ่มได้แปดสิบห้า
แปดสิบห้าติ
ถ้าขายอยู่นี่ถ้าขายอยู่ เริ่มแรก
โอ้ เพราะว่าตอนเพิ่นมาให้หลายเราก็บ่ทันได้ขายเนาะ
อืม
บัดมาเอามาเอาหน่อยๆเนาะ
เอาเลยนะ
<laughs>
ตัวนั้นกล้วยมันนี่แน่
ครับควายผูใหญ่นะครับควายผูใหญ่ควายข้อเลยพอพันธุ์ที่รับผสมอยู่นำบ้านเฮานี่แหละครับ
สูงสมหัวแหละ
ประมาณควายตัวนั้นประมาณร้อยหกสิบกว่าที่พลุงเนาะ
อืม
ประมาณร้อยหกสิบกว่านะครับ นี่แหละลูกชายเพิ่นนะครับตัวหนึ่ง แม่เพิ่นก็เป็นควายบ้านๆเฮานี่แหละครับเป็นควายเราเก่า
แม่แม่มันตัวน้อยแม่มันเตี้ยเตี้ยใหญ่อยู่ตัวมันเตี้ย
แม่บ่ใหญ่นะครับ เป็นควายเป็นควายอ่าง เป็นควายใหญ่ตัวเป็นควายสูงตัวนะครับ ปาดโธ่หน้าตารอเด้พี่น้องเฮาเพิ่น อันนี้ซุปซุปปากไว้
กันมามันไม่กัดมันมัน
โอ้บ่ให้กัดยอดมันเพิ่นเนาะ บ่ให้กัดมันบ่ให้กัดอ้อยเพิ่นนะครับโอ้ดีขนาดเลย ผู้หนึ่งไถควายพี่น้องครับผู้หนึ่งไถงัว แน่นอนบ่ สร้างอาชีพเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลี้ยงควายเอ่อผู้ลุงรับฝึกบ่ มีเถิกหน่อยมาให้ฝึกฝึกบ่
โอ้ยมันกำลังบ่ถึงแล้ว
กำลังมาถึงแล้ว <laughs> แต่จีดรับยุ่นบ่
ไอ้กี่รับอยู่
อยู่เด้อให้โซ่เดี๋ยวฝึกให้ไหม <laughs>
ฝึกอยู่งัวน้อยตัวนั้นก็นั่นใส่แล้วดินั่น
ตัวไหน
ตัวน้อยถึงน้อยเนี่ย
ตัวน้องมันนะ
ลองมัน
เปลี่ยนไป
เป็นแล้วของวันเจียงดอกว่าท่านออกงานอยู่
โอ้มันออกงานไปแต่ไทยของเจ้าของมึงสักคนเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมันตื่นบ่
มันตื่นดอก
บ่ตื่นหรอกตินี่พี่น้องครับคือช่วงนี้ราคางัวมันก็ถูกพี่น้องเฮา แต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงด้วยว่าเลี้ยงด้วยใจฮักนะครับเพิ่นก็เลี้ยง มาเป็นวิถีแบบนี้นะครับ
ไปหักพ่อจะใส่เวียกมัน
พอได้ใส่ใส่เวียกเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อจะอาศัยมัน
สิให้เราไปขับรถไถ คือเก่ามันก็เจ็บคิงที่พ่อลุงเนาะ
เออ <laughs> บ่ได้แล้ว
เราว่าขับบ่ได้แล้วเจ็บคิงนะครับรถไถเพิ่นก็มีนะพี่น้องเฮาแต่ว่าเพิ่นเจ็บคิงนะครับ สู่ควายนี่พอได้ย่างออกกำลังกายเนาะลุงเนาะ
ย่างไก่ยามมื้อเช้าจะเช้าแน่มื้อแลงแน่มื้อใดแดดร้อนก็บ่มา
อืมนี่นะครับบ่ได้เขียวได้ฟ้าวติ
บ่ได้เกี่ยวเลยก็แต่ว่ายามมื้อเช้านี่ มาแต่เช้าเอา
ยามเช้ามาแต่เช้าเอานะครับแล้วก็ยามแลงก็แดดอ่อนจังซี่เนาะ จักไรนี่พ่อลุงไถนี่
หกไร
หกไรจักมือนี่
สองเช้าสามเช้านี่แหละ
ป้า
สองสองเช้า
เป็นไดพี่น้องครับสองมือสองเสานะครับเอาง่ายๆเลยคือสองเสานะครับหกไร ไรละสองร้อย
เออสองร้อย
นั่นเด้สองมือก็ได้พันกว่าบาทได้พี่น้องเฮานี่ แน่นอนบ่ โอ้ย <laughs> แน่นอนแน่นอน สองไรละสองร้อยนะครับหกไรหกสองสิบสองพี่น้องเฮา เป็นไดแน่นอนบ่ อ่าถือมือละหกร้อยกว่าบาทนะครับเป็นเงินพันพันสอง เฮ็ดสองมือพี่น้องเฮาโอ้แน่นอนแน่นอนนะครับนี่
ทั้งเฮ็ดรับจ้างนี่ก็ทั้งเฮ็ดเวียกของมันนำไปนำ
ก็บ่แม่นว่าบ่บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดหมดมือเนาะ
บ่จะมาตั้ง บ่ว่าจะมาเฮ็ดแต่แนวเดียวเด้
ครับบ่แม่นว่าเฮ็ดหมดมือบ่แม่นว่าเฮ็ดแนวเดียวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ใช้เวลาแค่บ่กี่ชั่วโมงนะครับจังซี่ก็ ประมาณ สามเด็กน้อยเรื่องเรียนเดี๋ยวพ่อลุงมาไทยนี่ เด็กน้อยเรื่องเรียนนะครับเดี๋ยวนี้มันก็ที่ผมไทยนี่ก็ สี่โมงแลงสิเข้าห้าโมงแล้วนะครับ ฮู้คักแท้นี่ไหมอ้ายนี่ไหม ป๊าดพอเพิ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นนี่ใหญ่นะครับขนาดควายใส่งานได้นี่พี่น้องครับนี่ล่ะครับ วิถีของคนเลี้ยงควายพี่น้องเฮานี่แล้วก็ควายเลี้ยงคนพร้อมนะครับ แน่นอนบ่พี่น้องเฮา นี่ละ แชมป์ร้อยไร่ก็เกิดแบบนี้ละพี่น้องครับนี่เกิดจากนี่ละแชมป์ร้อยไร่นะครับเกิดจากแบบนี้ละเกิดจากการไถลองอ้อยลองมันนี่นะครับแชมป์ร้อยไร่ ตอนนี้เพิ่นก็เป็นควายที่โด่งที่ดังเติบหนึ่งแล้วนะครับของจังหวัดมหาสารคาม ก็เกิดจาก อ่าเบิ่มพันล้านนะครับแล้วก็เพิ่นเอามาไถลองอ้อยลองมันสิล่ะ ไอ้นี่ก็สิใหญ่บ่หยอกนี่ร้อยห้าสิบเด้พี่น้องเฮาเนี่ย เฉียงนมๆอยู่นี่ หูพร้อมเชียงพร้อมชี้ได้บ่พ่อลุง
ขี่บ่ได้วะ
บ่ชี้เสียติ
บ่ขี่เสีย เจ้าของบ่ของบ่พร้อมสิขึ้นได้
<laughs> ก็ชี้ได้อยู่เนาะแต่ว่ามันแฮงสิบ่ทะลึ่งเนาะ
เจ้าของบ่พร้อมก็ได้แต่โตก่อนโต ก่อนก่อนบนขี่ไปหาไถแล้ว
อืมสมัยตะกี้หมู่ตัวก่อนๆก็เวลาเฮาสิเอาไปไถเฮาก็ชี้ไปเลย
ขี่ไฟ แบกไปเลยแล้ว
อืมเป็นไดพี่น้องครับดีบ่ไปย่างไปปลดมันกินยาบัดนี้นอนน้ำ
ไฟ ไฟน้ำไฟยังไม่ยังขึ้นขี่ไปน้ำแล้ว
เลี้ยวแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เลี้ยวแล้วเด้อครับนี่เพิ่นเลี้ยวแล้วนะครับเบิ่งอ้วนดีนะครับอ้วนตึ๊บเลย อ้วนดีอ้วนดีอ่าเลี้ยงธรรมชาติพ่อลุงได้ให้หัวหารบ่
บ่
ธรรมชาติเลยเนาะ
ธรรมชาติคักคักคักนี่ว่าได้ นั่นดิ
งัวงัวเด้พ่อลุงได้ให้หัวหารบ่งัว
บ่
แต่ว่าหญ้าครับพ่อลุงมีมันมีหยังให้กินบ่
บ่บ่มีหยังกินธรรมชาติคักนี่ถ้านั่น
ว้ามคืออ้วนนะจ๊ะงัวก็คืออ้วนเลย
ถ้านั่นก็ตัดให้กินแน่เนี่ยมันแรงจักแบกกันเขาข้อ
อืม
ธรรมชาติคักนี่ดิ
นี่นะครับ รับงานเด้อพี่น้องเด้อรับงานนะครับแถวบ้านเฮานี่บ่ไกลนะครับรับได้ไปได้ แต่ว่าเราก็ เอ่อเฮ็ดเป็นยามนะครับเฮ็ดเป็น ยามเช้าก็แต่เช้าแต่ดึกนะครับยามแลงก็เด็กน้อยเรื่องเรียนนะครับแดดอ่อนควายบ่ฮ้อนนะครับ งัวมันก็บ่ฮ้อนนั่นแหละแต่ว่าคนมันฮ้อนเด้ติ <laughs> เป็นไดพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับผู้ที่เพิ่นอ่าบ่มักก็สิมีนะครับผู้เพิ่นอยากย้อนวิถีอยากเบิ่งก็มีพี่น้องเฮายังอนุรักษ์ไว้คือเก่านะครับเนี่ย ของดีจังหวัดมหาสารคามนะครับของดีอำเภอกุดลัง เป็นไดพี่น้องเฮา แน่นอนบ่ คุณ สร้างอาชีพได้นะครับบ่แม่นธรรมดาเลี้ยงควายนี่
บ่ได้ให้บ่ได้ขึ้นได้ไฟไปพาไปจอดไปใช้การให้ผมก็อยู่ได้
<laughs> ปาดสองเสาแล้วเลยพี่น้องเฮา อันนี้เพิ่นมาเก็บงานซื่อๆนะครับเก็บงานก็สิไถพอครึ่งชั่วโมงบ่พ่อลุงหั่นบ่เนาะ
เออว่านี่แหละ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่เนาะ มองหันกำลังตัดหญ้าอยู่นะครับเห็นเรามาไถพอดี นี่พี่น้องเบิ่งคักๆนี่ ว้าตัวไข่มันงามนี่เนาะ ไข่มันบ่บิดบ่เบี้ยวดิพี่น้องครับเบิ่ง ไข่ดีๆนะครับ ไข่เพียงต่างหาก เป็นพอพันธุ์ใดเด้เนี่ย ผู้ลุงให้พี่น้องเพิ่นมาทับบ่
บ่
บ่ติยามันยามันบายยากติ
อืมงัวเพิ่นก็บ่ทับแล้วแต่ว่ามาให้เพิ่นทับ
อืม <coughs>
ก็บ่แม่นแค่ดอกมันนั่นตาใส่เวียกมันน่ะย่านมันปะโลย่านมันให้นะ
ครับ ผู้ใดก็อยากมาทับน้ำล่ะพี่น้องเฮาเพราะว่าควายกับงัวเพิ่นฮู้นะครับเพิ่นเชื่องเพิ่นก็อยากได้แนวเชื่องๆไปแต่ว่าเฒ่าแห่งว่ามันถ้ามันได้ผสมแล้วมันสิบายยากเอายากนะครับ มาหยังหมอก
โอ้ยเนี่ยละ
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ ดีบ่เพิ่น
เจ้าก็เจ้าก็ไปเจ้าไม่อีก
เมื่อเช้าก็ไป ได้รับอยุดเกือบทุกมื้อติบ่ลุง
รับนั่นอีกแล้วรับตัวมือเจ้าก็ไปของเจ้านั่นอีกมีงานอยู่
อืม
มีงานอยู่
เฮ็ดทุกมื้อนะครับเบิ่ง นี่งัวเพิ่นก็เลี้ยงจังซี่นะครับเลี้ยงธรรมชาติไปเลยแต่บ่จ่อยนะครับเนื้อหนังดีดี
ว่าให้กินได้กินหัวอาหารดิ
อืม
ใส่นี่จะไม่นี่ก็ไปเขาของได้ยิน
ผมนึกว่าแม่นั่นให้กินพวกมันพวกนี้ให้กินหัวอาหารบ่ได้กินเด้ติ
มันแหงมัน แต่ถ้าพ่ออยู่ในป่ามันมองไทยก็เอาให้กินนี่ก็ว่าใส่ตาย
โอ้
ก่อนเยอะ
บ่อนอยู่ติ
มันว่าใครนี่เรายังไม่ใส่เลยโดนหรอก
<laughs>
ใช้พวกโดนนักปีนี่
โอ้ยมันก็อ้วนคักเนาะ อ้วนมาคักเด้พี่น้องว่ามันว่ามันนี่เด้ ตัวผู้นะครับนี่ผมถ่ายย้อนแสงสินะ อ้วนตึ๊บนะครับพุ่นน่ะบักโตดใหญ่เลยล่ะ น้องเพิ่นก็ จักจักปีพ่อสองปีไปพุ่นลุง บักเทิงหน่อย
สองปีนี่ละ
สองปีเนาะ
ปีนี่ละ
ปีกว่าแน่บัดนี้ นั่นนะครับน้องเพิ่น นั่น นั่นนะครับงามนะครับเป็นงัวเท่าเท่าโบด ตัวอ้ายเพิ่นบ่โบดนะครับแต่ว่าตัวนี้เท่าโบดเลยตัวน้องเพิ่น ตัวผู้พี่น้องเฮาหัดแล้วเป็นแล้ว แต่ว่าบ่ทันเก่งนะครับเราเลยบ่ทันได้ใส่งาน เอ่อใส่แต่ของเจ้าของพอได้ฝึกนะครับ นี่เบอร์โทรบ่พ่อลุง ชื่อเบอร์โทรอะไรวะ
ชื่อบ่ได้
ชื่อบ่ได้ นะครับเอาฮะเทียผู้ใด อยากติดต่องานนะครับใกล้ๆนี่ โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมาได้โทรมาเบอร์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยางมาบอกเราก็ได้นะ อ่าไถเบิกไถกบมัน อ้อยไถว่าพ่อลุง
ไถ
ไถเบิกไถกบอ้อยนะครับ ได้เบิดพี่น้องเฮา นี่ติดต่อมาทางผมเลยก็ได้เดี๋ยวผมมาบอกคุณลุงเราก็ได้นะครับ
ไอ้สูงเพียง หัวเพียงข้อนี่ก็ไถได้อยู่ นี่ก็ไถไถจนแล้วจะงามนี่ดินี่
แต่จีบ่ทันเป็นบ่ทันเป็นป้าอ้อยดิติ มาไถแล้วยังเห็นเป็นต้นอ้อยดิติ
ตัวหัวตัวมันนี่แหล้วไถก็ได้
อืม ก็เลี้ยวก็ได้ย้อนงัวมื้อนี่ติ
หัวมันนี่แล้วตัวตัวมันพอดีตอนมาไถ
อืม โอ้ดีดีพี่น้องครับนี่เป็นไดมันก็หูก็เชื่องเด้เนาะ มันบ่ได้ไปสนใจหยังเด้เนาะ
บ่เลยก็ว่าว่าบ่อยากให้ไปนั่น
อืมมันก็ไปจังซี่เด้พี่น้องครับก็ไปเนิบๆจังซี่เด้ พุ่นเป็นได อาวุธครบมือนะครับ
แต่มันคน แปลกหน้ามามันสิจนจนแต่ละตัวมันสิ อยู่ให้เฮาได้เบิ่งปานนี้
เนาะ มันฟุดๆปัดๆแล้วติ อันนี้ก็กินไปสาดนี่ติบัดนี้ขึ้นไปคอกติบัดนี้
มันก็
หมูจักทางมันยัง
สิไปกวนมูลแหล้ว
<laughs> ผูกไว้เล่มหญ้าจังหน่อย ดีแต่ว่าอยู่แถวเฮาบ่ค่อยมีฉีดยาเนาะพ่อลุงเนาะ
บ่ฉีดยาวะ
บ่ฉีดยาดีอยู่ดีอยู่พ่อให้งัวได้เลี่ยมน้ำขางทงขางทางพ่อได้ มันพ่อให้มันได้กินก้อนเขาคอก โอ้งามพี่น้องครับ เอาขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับจังใดผู้ใดอยากได้งานได้การอยากเฮ็ด ไถเบิกไถกบนะครับทั้งอ้อยทั้งมันก็ติดต่อมาได้นะครับ ทั้งงัวทั้งควายพี่น้องเฮา รถก็ได้นะครับได้เบิดพี่น้องครับแล้วแต่สะดวกแต่ว่านี่เพิ่นไถแบบย้อนวิถีซื่อๆนะครับ นะสำหรับมื้อนี้พ่อไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ